สวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้เรามาชมบรรยากาศ ตอนเช้ายามเช้าวันนี้เวลาประมาณ 7:20 กว่านาที ตอนนี้ก็ เกือบจะ 7:30 หรือว่า บรรยากาศวันนี้อากาศดี มีหมอกสวยงาม อากาศดีมีหมอกสวยงาม เกือบจะ 7:30 แล้ว หมอกยังสวยอยู่เลยวันนี้ยามเช้าเรามาดู อากาศ กันยามเช้า หน้าวัดถ้ำพระผาป่องวันนี้ มองขึ้นข้างบนก็ยัง มีหมอกสลัวสลัวตอนเช้าหมอกแรงมากวันนี้ เช้าวันนี้หมอกแรงมาก นี่เรามาดูพญานาค ที่เราทำฐานเอาไว้ ในยามเช้า วันนี้ พญานาคยังไม่พ้นน้ำเพราะว่าถ้าจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ยัง แดดยังไม่มี แดดยังไม่มี นี่ฐานพญานาคที่เราทำมา เป็นยังไงสวยไหมทีนี้นะ ยามเช้าเรามองเห็นพญานาคโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาในก้อนหิน สวยงาม พญานาคพญานาค มีม้า นี่เรียกว่า ฐานพญานาค ปล่องน้ำ ฐานพญานาคที่เราทำกัน เรียกว่าจะสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้ว ถ้าพญานาคพ่นน้ำ พญานาคพ่นน้ำ ได้ตอนไหนก็สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว มาดูฐานที่สอง หัวที่สอง ที่เราทำ ขึ้นเป็นโครง เริ่มต้นโครงตั้งแต่เริ่มต้น ของคลิปเราจะเห็น การ นี่พญานาค โผล่ขึ้นมา ฐานพญานาคแล้วก็ม้า อันนี้เป็นม้า <coughs> กันทกะแล้วก็ม้าฝั่งทางนั้นก็ม้ามณีกวัก นี่สวยงามเลยทีนี้ สวยงามเลยทีนี้ สวยงามเลยทีนี้ เป็นโคลนก้อนหิน <laughs> เป็นหินออกลักษณะหินธรรมชาติ นี่ มีเมฆมีหมอก วันนี้หมอกสลัว เกือบ 7:30 แล้วยัง หมอกยังสลัวสลัวสวยงาม ธรรมชาติธรรมชาติสวยงาม มาดูบรรยากาศยามเช้าของวันนี้แหละ สวยงามมากอากาศเย็นสบายสบาย หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาว หน้าหนาว อีกสักหน่อยก็งาน นมัสการองค์พระธาตุพนมนี่ก็จะปกติจะหนาวมาก เดือนสามลาว เดือนสามลาว นี่ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าป้าย รถก็ผ่านไปผ่านมาเรื่อย ติดกับถนน เปรมพัฒนา ในถนน ด้านหน้า เราจะเห็นถนนด้านหน้า ถนนติดกันกับ ติดกันกับถนนเลย ป้ายเราติดกันกับถนนเลยเห็นมาก รถวิ่งไปวิ่งมา รถวิ่งไปวิ่งมา เนี่ยด้านหน้า ถนนเปรมพัฒนาจากเขาวงไป ดงหลวงไปเตางอย จากเขาวงไปเตางอยไปดงหลวงได้เนี่ย ยามเช้าอันนี้บริเวณด้านใน บริเวณด้านในลานจอดรถ ถ้าเราเข้ามาเราจะมีที่ลานจอดรถอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังป้าย อยู่ด้านหลังป้ายพญานาค อยู่ด้านหลังป้ายพญานาค คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศมาเรื่อย เดินมาดูเจ้าของ ที่ ส่งเงินมา สร้างพญานาคถูกลอตเตอรี่ของ สวีเดน15 ล้าน เจ้าของที่ เดินมาดูเจ้าของที่ ถูกลอตเตอรี่สวีเดน15 ล้านบาท15 ล้านบาทก็มา ส่ง เงินมาสร้างพญานาคนะ พญานาคดันพญานาคป้ายทางเข้า ยังไม่กลับเข้ามายังติดโควิด นี่ไง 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 เจ้านี้ เจ้านี่แหละ ถูกลอตเตอรี่ มากราบหลวงพ่อนำโชคแล้วรวย มีสองเจ้า มากราบหลวงพ่อนำโชคแล้วรวย มีสองเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นางหอมจันทร์แสนลุนนี่แหละ นางหอมจันทร์แสนลุน มากราบหลวงพ่อนำโชคแล้ว ไปสวีเดน 3 อาทิตย์ ได้ถูกลอตเตอรี่ของสวีเดน 15 ล้าน อันนี้นางหอมจันทร์นี่นะเจ้าของหัวพญานาค คนนี้ก็ถูก แต่ถูกแล้วเงียบเลย พอแจ้งแล้วถูกแล้วก็เงียบ ยังไม่มาทำบุญเลย เงียบเลยคนนี้ เจ้า 12 ล้านนี่ อ้าว คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ขอให้มีความสุขความเจริญ โชคหมานร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ